เดี๋ยววันนี้เรากลับมาช่วยคุณไอรอนแมนเข้าห้องน้ำกันต่อดีกว่า
โอ้โห เข้าลำบากชะมัดเลยนะเนี่ย
<laughs> เออนึกถึงตอนเข้าห้องน้ำนี่ลำบากเหมือนกันจริงๆด้วย
เอาละพี่ฝน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เราจะต้องสับสวิตช์
ต้องสลับกันสับสวิตช์ด้วยนะ
อ้าวแล้วถ้าไม่สับมันจะเป็นยังไงอะ
ก็เข้าไม่ได้ของพี่เอกก็เข้าไม่ได้อะดิ
เอางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วทำไมไม่สับสวิตช์คนละอันที่มันแบบข้างเดียวกันน่ะ
มันสับไม่ได้ไง มันมีตัวกันไว้อะ
อ๋อรู้แล้วมันสลับข้างกันพี่ฝนก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย
งงทำไม
เอาสมองตามไม่ทันนะช่วงเนี้ย
ฮะ
<laughs> สมองไม่ค่อยมีทำไงได้อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็งอกขึ้นมาใหม่
อ่างอกขึ้นมาใหม่ได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว โอ้โห อันนี้สี่เลยนะเนี่ย วางแผนกันดีๆนะทุกคน
จะวางแผนยังไงอ่ะเราจะต้องพามัมมี่เข้าห้องน้ำฝั่งนี้
ถูกต้อง
แล้วก็พามัมมี่เบอร์สองมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนี่ฝั่งนี้
อ๋อ
แล้วก็คุณไอรอนแมนเบอร์หนึ่งฝั่งนี้คุณไอรอนแมนเบอร์สองตรงนี้เข้าได้หรือเปล่า
เฮ้ย โอ้โห ไม่ชนอะไรเลย
เห็นไหมพี่ฝนวางแผนเฮ้ยหรือว่าสมองงอกมาแล้วอ่ะ
น่าจะงอกปึ๊ดมาเมื่อกี้หนึ่งเม็ดนะ
<laughs> สมองก็งอกเป็นเม็ดเหรอ
งอกมาค่อยๆงอกมาทีละเม็ดทีละเม็ดน่ะ
<laughs> อ่ะงั้นเราไปกันต่อดีกว่า
<laughs>
โอ้โหเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห ไม่รู้จะสับอะไรก่อนดีเลย เดี๋ยวก่อนงงดูก่อน
มันจะต้องให้มัมมี่เข้าห้องน้ำฝั่งนี้
ต้องสับก่อน
สับสับได้ไงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวให้ไอรอนแมนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเข้าไปสับเอง
อ่า ให้ไอรอนแมนวิ่งมาสับให้เหรอ
ใช่แล้วมาสับสวิตช์กันเอง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปทางไหนล่ะ
อ้อมไปไหนเนี่ย
อ้อมมานี่ไงอ้อมมาสับสวิตช์อ่ะ
อ่ะ
เพราะว่าเข้าห้องน้ำฝั่งเดียวกันได้
โอเคไปแล้วปรื
นี่ไงไปได้แล้วเห็นหรือเปล่า
ด อ๋อ แบบนี้นี่เอง
หรือว่าสมองพี่เอกยังไม่งอก
ยัง ยังไม่งอกยังไม่พัฒนา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนนะ
อ๋ออ๋อ <laughs> เดี๋ยวพี่ฝนของอกขึ้นไปอีกเม็ดหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
อ่า ได้ เดี๋ยวสมองไม่ใช่ถั่วงอก มันจะได้งอกขึ้นมาเรื่อยๆโห
<laughs> เอาเดี๋ยวไปต่อโอ้โหอันนี้ดูท่าทางเราจะต้องหลบสิ่งกีดขวาง
จังเป็นสิ่งกีดขวางที่น่ากลัวเสียนี่กระไร
น่ากลัวที่สุดที่เราเคยเจอมา
ถ้าเราเหยียบผิดชีวิตเราจะเปลี่ยน
เปลี่ยนทันทีทุกคนเราจะต้องไปเข้าห้องน้ำหลายรอบ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พี่ฝนเคยมาแล้วทุกคนต้องล้างหลายรอบเลย
ยังไงอ่ะ
มันเหม็นไง
นี่เราต้องอธิบายรายละเอียดด้วยเปล่า
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวต้องหลบสิ่งกีดขวาง
โอ้ นี่นี่นี่ นี่ไอรอนแมนเข้าสบายเลยนะรอบเนี้ย
ใช่แล้วยองฮีเออไม่ใช่มัมมี่เข้าลำบากนิดนึง
อือหือ
เฮ้ยก็ยังชัวร์หน่อยนะคะทำไมพูดมากกันเลยล่ะคะรอบเนี้ย
<laughs> เอาไปต่อกันดีกว่านะ โอ้โห
โอ้ยแย่แล้วทำไงอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาวงกต
ใช่เขาวงกตเหรอ
ใช่เนี่ยเขาวงกตแต่ว่าเราจะต้องพามัมมี่เนี่ยวกมาทางนี้นี่เหมือนที่ลากเส้นนั้นเลยอะ
ลากเส้นของอะไรอ่ะ
ลากเส้นนั่นไงที่หาทางออกอะ
อ๋อ อันนั้น เดี๋ยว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 ที่
ใช่เลยใช่เลย
ที่พี่ฝนชอบเอามาเล่นแล้วออกไม่ได้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วสมองยังไม่พัฒนา
เดี๋ยวแล้วเราอะไรแล้วยูเทิร์นไปทำไม เราก็ชนกันนะที่
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะต้องลากไปก่อนรอบนึงไงเพื่อให้มันมีหน่วงเวลา
แล้วทำไมไม่ให้ไอรอนแมนวิ่งไปเลยอ่ะ
ก็หน่วงเวลาเออเฮ้ยเด็ดเออเออใช่
นั่นไง โถเอ้ยนี่จริงๆเอาไอรอนแมนวิ่งไปเลยก็ได้นะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่แล้ว
โอ้ยนี่เฉลยอะไรขนาดนี้เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะทุกคนอย่างนี้เราจะต้องพาไอรอนแมนวิ่งอ้อมม้วนไปม้วนมาเอ้ยม้วนไปม้วนมา
จะม้วนปลาทำไม
<laughs> เดี๋ยวต้องม้วนอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยพี่ฝนไม่ต้องเชื่อเขาทุกอย่างก็ได้
เอาก็มันไม่ผ่านน่ะ
แล้วทำไมเราไม่ให้ไอรอนแมนวิ่งแล้วเข้าไปก่อนเลยอ่ะ
มันวิ่งแล้วเข้าไปก่อนได้ไงอ่ะ
ได้ดีกว่ามัมมี่จะขึ้นมาอีกต้องนาน
มัมมี่เขาวิ่งเร็วเพราะว่าห้องน้ำเขาอยู่ไกล
เขาอยู่ใกล้กว่าเห็นเปล่า
เขาอยู่ไกลกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแล้วรอบนี้จะผ่านเปล่าถ้าเชื่อเขาเราจะต้องผ่านไหมอ่ะ
จริงเหรอบางทีเชื่อก็ไม่เห็นผ่านเลย
เชื่อไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอลากไปเผื่อจะเชื่อได้นะรอบเนี้ย
อ่ะลองดู
ได้ไหมอ่ะเฮ้ยได้อยู่
เอาได้เฉย
แสดงว่ารอบนี้เราเชื่อเขาได้ทุกคน
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
ทำไมหรอ
นี่ไม่ได้อยู่ห้องน้ำในสวรรค์ซะแล้วอย่างนี้
<laughs> แย่แล้วทำไงดีแต่ว่าก็ต้องเข้าอ่ะนะ
อ๋อต้องแล้วเราจะทำยังไงให้เข้าไปได้โดยที่ไม่ชนกันเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมได้เปล่า
อืม
มันอ้อมได้มะอ้อมไม่ได้
อ้อม พี่ฝนเราทำอย่างนี้ได้ไหม บอกไม่ทันละ
ทำยังไง
จะให้ทำแบบซิกแซกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง <laughs> ใช่ซิกแซกแบบขึ้นลงขึ้นลง
ทำไง ทำซิกแซกเหรอ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาซิกแซกซิกแซกตรงนี้ได้ไหม
ก็ได้นะ จริงๆพี่เอกอยากให้ทำลูกศรแบบสลับฟันปลาขึ้นลงขึ้นลง
นี่ไง นี่ไงเห็นหรือเปล่า
อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย
เออเห็นไหมพี่ฝนเริ่มมีเมล็ดสมองงอกออกมาทีละเมล็ดเมล็ดแล้ว
นั่น orange กับ blue นี่นะ
อืมเขาจะต้องมาแกล้งเราแน่นอน
เขาจะมาคอยขัดขวาง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเอาเดี๋ยวก่อนเขาไปกันคนละฝั่งนี่นะ
ใช่แล้ว
ต้องให้มัมมี่อ้อมไป
แล้วไอรอนแมนอะ
ก็อ้อมไปเหมือนกัน
อ้อมไปไหนอีกอะ
อ้อมลงข้างล่างเนี่ยเพื่อไม่ให้โดนออเรนจ์จัดการเออ
จริงๆไม่อ้อมได้ไหมอะ
ไม่อ้อมเหรอ
เราหรือไม่เราไปอ้อมลงไปข้างล่างเลยไป
อ้อมอ้อมข้างล่างเหรอ
เออยังไงก็ไม่โดนจับเราอ้อมไปข้างล่างอะตีโค้งอะ
เดี๋ยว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 ตีโค้งมาฝั่งเนี่ยนะ
อ่ะแล้วจะไม่ชนเหรอ
เออใช่เอาลองดู
ฮ
เฮ้ยไม่ชนืไม่ชน
ด โอ้เกือบ
เฮ้ยไม่ชนจับไม่ได้ด้วย
โอ้ orange วิ่งช้าไงเลยไม่โดนน่ะ
เออเกือบไปแล้วนะเนี่ยเออเดี๋ยวก่อนตอนนี้เรามาอยู่เลเวลที่สิบเราได้ส้วมทองคำ
จะดีไหมส้วมทองคำ
ก็ดีนะ
นั่งแล้วรู้สึกรวย
เออรู้สึกว่ามีตังยังไงไม่รู้
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งกีดขวางอ๋อเราจะต้องเก็บส้วมทองคำด้วย
อ๋อส้วมทองคำเป็นโบนัสนี่เอง
ใช่แล้วใช่แล้วแต่ว่าเราจะต้องพาเขาไปให้ถึงจุดหมายปลายทางก็คือห้องน้ำนั่นเอง
เห็นแล้วปวดหัวแทนเลย
ปวดหัวเรื่องอะไรอ่ะ
ปวดหัวหัวจะปวดทำไมการเข้าห้องน้ำจะต้องวิ่งวิบากขนาดนี้ด้วย
บางทีห้องน้ำอยู่ไกลไง
โอ้อันนี้ไม่ได้อยู่ไกลนี่อยู่แบบแอบอยู่ในหลืบ
<laughs> อยู่ไกลไกลไกลแถมมีสิ่งกีดขวางอีกต่างหากทุกคน
เอาละอันนี้พี่เอกว่าชนแง่ๆเลยเพราะว่าสีแดงนี่แบบเขาชิดมากเกินไปน้อยหนึ่ง
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอ้อมอ้อมนี่ได้แล้ว
เหมือนหัวกับขาเขาจะไปชนกันอะ
นี่ไงเดี๋ยวลองดูก่อน
ปร
ฮึบฮึบืนี่เก็บได้แล้วโอ้โหเก็บหมดด้วย
ดปืดโอ้โห เฉียดไปนิดเดียว
โอ้สุดยอดไปแล้วโอ้โหอย่างนี้เราจะไปยังไงล่ะ
โอเลนตามมาแล้วอ่ะพี่เอกว่าต้องอ้อมไปทางนี้ก่อนแล้วขึ้นข้างบน
อ๋อ โอ้พี่พี่ฝนเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่ามันมีฝั่งที่อ้อมได้
แล้วอันนี้ก็เข้านี่เลยเข้าปื
เออเข้าเลยเข้าเลย
ด
ปื๊ดเลยหลบหนีออเลนปื๊ดเลยปื๊ดเลยนี่ออเลนมองไม่เห็นเราอ่ะ
ไม่โดน ฮะ ได้แต่ยืนงง
ใช่แล้วยืนงงหาขนมกิน
เอาละเรารีบไปกันต่อดีกว่า
เอาเร็วเข้าต่อไปเราจะต้องพาทุกคนไปเข้าห้องน้ำให้ผ่านจนได้เลย
นี่เราเราเล่นมาเก้าสิบแล้วเหรอ
จริงเหรอ
นี่
เรามีส้วมทองคำเก้าสิบอันแล้วเหรอ
นี่เราเล่นจนแบบโลตันแล้วว่ะดูดิ
เออเราเก่งมากเลย
โอ้นี่ไปทางไหนเนี่ย
ทางไหนต่อ
ต้องอ้อมลงตรงนี้เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสับสวิตช์อ่ะ
แล้วใครจะสับสวิตช์ให้เราอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวส้วมอ๋อนี่ไงอ๋อส้วมไอรอนแมนอยู่ข้างล่างต้องสับสวิตช์
ฮะ
นี่นี่นี่
สับให้ข้างบนต่างหาก
เออใช่ใช่สับให้ข้างบนให้มัมมี่เดี๋ยวถ้าไปทางนี้ไปได้ไหมอ่ะ
เออถ้าไม่ชนกันก็ไม่เป็นไรอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องลากลากลงไปข้างล่างปื๊ดได้ไหมเออปื๊ดได้
แล้วจะโค้งไปไหนเนี่ย
ก็ลากให้มันปื๊ดโค้งเข้าไปไงแล้วเดี๋ยวมัมมี่เบอร์สองตรงนี้ก็ต้องลากวนเข้ามา
อ๋อต้องรอเขามาสับก่อนนั่นเอง
ใช่แล้วต้องให้เส้นทางอะไรนะอะไรนะไอรอนแมนใกล้ๆหน่อย
อ๋องงอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมัมมี่เขาเข้าไม่ได้ไง
อ๋อเอาลงลงลงมาลงมา
นี่กำลังพยายามวกลงให้มันช้าๆซิกแซกซิกแซก
แล้วจะงอให้เป็นกอไก่ทำไมเนี่ย
นี่ไงมันต้องซิกแซกหน่อยทันไหมทันโอ้ยนิดเดียวเลยนะเนี่ย
โอ้โห อะไรจะพอดีขนาดนี้